ห้ามขีดเขียนหวังชีเฉาว่าชีชูชีซูชีชูนี่ชูจะวะ
你有没有考虑过把万七从
หวัดดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม
搞定了？
Valorant Mobile กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะกับ BIGCOKE เจ้าเดิมที่เพิ่มเติมความห่วงใยนะครับน้องนอนหวานจอยอิ่มแปรเหมือนแม่ปร้อนอิ่มปร้อนเหมือนแม่แปรคนดู ก็ มือถือกันอีกแล้ว สำหรับใครสนใจเกมนี้ไปโหลดมาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดด้านล่างในคลิปนะครับท่านผู้ชมนะหวานจอยหวานจอยห้ามขีดเขียนหวังฉีหนาวงูจิงชอดิยอจิจูวะ <laughs> อิ่มแปร <laughs> ไปลุย มาเว้ย ใครมันยืนดันกับพี่ตรงนี้วะ อย่ารู้เรื่อง
爆能器落在 A 区。多名敌人在 A。
สวยล่วงหนึ่ง เฮ้ยเกือบโดนแล้วน่ะ มันวางแล้วไอ้วิน
爆能器已部署。
สวย สวยตรงไหนยิงดิเพื่อนกดปุ่มยิงดิโอ้โหเกมโอ้โห
发现敌人。
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นอย่างงูเลยอ่ะ โอ้ยชื่อเจ๊กชื่อจีนเนี่ยยิงดิสวยโอ้โหยืนจ่อขนาดนั้นยิงไม่โดนโอ้กูจะรู้อ่ะโอ้ยนี่เดินหาอะไรเนี่ย โอ้ย
最后一人。
โอ้คนดูอีกรอบอ่ะคนดูดูทรงแล้วเนี่ย ที่น่าจะอีกรอบอ่ะแพ้อีกรอบอ่ะดูดิดูดิเอา มึงวางเป้ายังไงเนี่ย เฮ้ยแรงกระสูงนั่นเนี่ยทำไมมัน ดูดิดูดิ
多名敌人在 A，还剩一名敌人。
เฮ้ยโดนว่ะ โดนอยู่โดนอยู่
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
อะไรแต่ละคนอ่ะคนดูผมเล่นผมเห็นมันเล่นแล้วผมอยากจะรั่วว่ะ เกมนี้น่าจะนานดูทรงแล้ว
对面的前锋哪儿都不如我，我要干掉他。
เกมนี้น่าจะนานนะครับน่าจะนาน ทีมเราน่าจะกระหลัวจัดเลย มันไม่น่าออกกลางนะแต่ผมจะเฝ้ากลางไว้แล้วมันมี AFK ตัวหนึ่งเนี่ยโอ้ย
可以帮我买这个吗？
ไป save ก่อนนะครับคนดูต้อง save หน่อย
定位要快，要准。
เห็นแล้วกูจะรุดเลยวะ โอ้ย
投放蜂群手雷。
เอา
上子弹。
โยนไปทำไมอ่ะอุ้ยคนดูไอ้นี่มันเล่นไม่เป็นเลยเนี่ย โอ้โคตรเยอะ อ้าวอีนี่ยิงไม่ตายไอ้เหี้ยเอาเขาเดินโอ้ทีมโอ้ทีมแต่ละคนโอ้โห
啊，你A 点来两个不行吗？
爆能器已部署。
来个大团。
เฮ้ย ตาย โอ้ไม่ได้นะอย่างงี้โอ้โคตรโง่ไอ้เหี้ยเดินมี
最后一人。
skill แต่ออกไปอย่างงี้เอ้ย เฮ้ยคุณดูแม่งเกมแม่งหมาจัดว่ะ มันระบบแรงมันจัดมายังไงวะคนดูมันจัดแรงมันแบบโง่มากเลยนะคนดูผมปวดหัวเลยว่าเกมนี้ ความดันจะขึ้นว่ะ มึงจัดแรงมาไงกูถามหน่อย เอายิงดิ
爆开货已消灭。
攻方获胜，还剩一名敌人。
มาตายงูอีกหนึ่ง
可怜的蝰蛇，
ห้ามขีดเขียนหวังหนีเช่าอ่ะ
我们本来可以不用成为敌人。
ตอนในเลยแหละคนดู เนี่ยแล้วอีเนี่ยก็ชอบวิ่งกลางกับผมนะ อีตัวนั่นน่ะตัวหุ่นยนต์น่ะเสกหุ่นยนต์ได้อ่ะ
A 一个 A 点呢，再来一个。
必须遏制他们。
ไอ้ควายเอ้ยมาทำไมวะตรงนั้นน่ะ
我先清点。投放蜂群。
เจ็บเจ็บเจ็บ
上子弹。
爆能器落在中区，
多名敌人在中区。
还剩一名敌人。
ระวังหนึ่ง
我了。
หงายซ้ายเว้ย
敌人快挂！
อีนี่ไม่น่ารอดเฮ้ยยิงโดนเฉยป่ะ
守方获胜。
กูเหลือจะเชื่อ แม่งสาดมั่วเฉยอันดับขึ้นเลย
中区，很好，再赢几场就能回去换上睡衣了。
ผมมันน่าจะลงกลางอะไรพวกนี้ผมไปเฝ้านึกก่อน
需要支援武器。
มา eco ดีไหมคนดูผม eco ดีกว่านะ ไปหนึ่งกระบอก
需要支援武器，我会解开。需要支援武器。
มุมไหนได้มุมนู้น ต้องยิงสูงหน่อย
燃烧弹。
下一个是谁？
สวยกลางกลางกลาง โอ้กลางยิงจัดอะกลางกลางละกลางโคตรลั่นอะ
已清除敌方眼线，上子弹。
กลางลั่นเลยเพื่อนกลางลั่นเลยเพื่อน เสริมอยู่เสริมอยู่ไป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 
还剩一名敌人，
สวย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 หวานเจี๊ยบเพื่อน
完美团灭。
ยูฮู โอ้เจ็ดเราเกือบแตกแล้วนะ
你的无人机也太可爱了，怎么会这么可爱？
需要支援武器。
ซื้อไอ้นี้ก่อนระเบิดไฟ ก่อพันดีไหมผมว่าไม่ต้องก่อพันหรอกก่อพันผมซื้อไปมันก็ไม่นั่นว่ะ แต่ผมควรซื้อนะรอบนี้ ยิงระเบิดไฟไปก่อนแล้วมุมนี้
这是我们的家园，把他们赶出去！
หมอง
扫描前方。
别挡我的路！
ได้ไหมมุมนั้น
小心这里！看招！
ปล่อยลงสามวิ่งกันกลับไป เติมเพื่อน
上子弹。
ทำดีทำดีทำดี เยี่ยมเยี่ยม นี่เด็เป็นไงล่ะไปเด็กไอสัตว์
还剩一名敌人。
สวย
守方获胜。
ยูฮู
盯紧敌人。
ทำไมมันได้อย่างงี้เพื่อนทำไมมันได้อย่างงี้ เกาะพันแล้วตอนนี้ ผมต้องหยอดปืนไฟไปก่อนนะมุมอย่างเงี้ย หยอดไปก่อนเลย ถ้าหยอดไปก่อนมันมีโอกาสแบบ <coughs> โอกาสที่มันจะโดนไฟผมอะตรงนั้นอะเยอะ
追踪他们。
ประมาณนี้แหละเส้นนี้แหละสวย
侦查该区域。
หวง ถ้าจะยิงได้นะตรงกลางตรงกลางผมไม่เป็นห่วงเท่าไหร่ วี E หมดเลยนี่มา ไอ B B B
前往 B 区。
爆能器已部署。
ไปหลอนมันก่อนคนดู โอ้ไม่แตก สวยสวย
可怜虫！
เห็นแล้วเห็นแล้ว
最后一人，
วัดจ่ายฮิก สวยสวย
还剩一名敌人。
ผมไม่ต้องเข้าไปก็ได้อย่างนั้นน่ะ
又有抵抗者了。
อู้สวย ทันอยู่ สวยหวานเจี๊ยบ
力挽狂澜。
Easy bro เดี๋ยวมันย้ายนะมันย้ายนะมันย้ายเดี๋ยวมันเล่นมุมนั้นแน่ๆคนดู
上半场最后一回合。
别再存钱了。
ผมต้องซื้อปืนเทพผมแล้วสินะ
谁帮你们买？
Vandal bro ย่อนลูกอีแมมไปก่อน <laughs> ย่อนลูกปืนไฟไป คนมากไปก็ยังสวยอยู่ดีเหมือนเธอนั้นมากไปก็ยังเจ็บอยู่ดี ย่อนลูกอีแมมไปก่อนครับ สวย กลาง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 
面对炼狱吧！
อื้อหืออื้อหือ สวยล่วง
爆能器落在 B 区。
天火降临，
还剩一名敌人。
สวย
守方获胜。
โอ้พี่โคขึ้นนำอ่ะคนดูโอ้โหเฮ้ยทีมเราได้เรื่องอยู่เนี่ยตอนแรกคิดว่าไม่ได้เรื่องไงเนี่ย
上半场我方赢家。
เฮ้ยรอบนี้เล่นดีอยู่ <coughs> ผมว่าบุกง่ายสุดน่าจะบุกนี่นะบุก E ง่ายสุดนะเท่าที่ผมเล่นมานี่
我方进攻。
E แม่งบุกง่ายสุดแล้ว A มุมมันหลบมันเยอะนะครับถ้า B เนี่ยมุมมันกว้างนะมุมนั้นนะ ยิงโคตรยากมุมนั้นนะ หวานจ้อยหวานจ้อย ก็มากไปก็ยังเจ็บอยู่ดีแต่เธอละมากไปก็ยังเผ็ดอยู่ดี
到哪儿？
นั่นนี่เจ้าวะ ไปเว้ยไปเว้ย
换子弹。
อิ่มแบร่อิ่มแบร่
他们的防御，
รอบนี้ไม่ค่อยมีเงินนะทุกคนท่านผู้ชม
还有改进空间。
侦查该区。
ปึ๊บ skill ลงไปครับ
发射烟幕。
ปิดทางให้เพื่อนก่อน
A 区有敌人。
ผมรอยิงเสริมผมรอยิงเสริม
上子弹，换子弹，上子弹，换。
爆能器已部署。
敌人在 A，敌人快倒了！
小心！上子弹！发现敌人！
你不必说，还剩一名
สวยสวย
跟谁学的？
敌人。
วางบนหัวระวังบนหัว ถ้าเดินแค่นี้ไม่ดังนี่ว่ะคนดู อย่าบูอย่าบู บูม
攻方获胜。
ไอ้นั่นมันเข้าไปทำไมวะนะ แตกแล้วนะ <laughs> What the heck is that bro?
从 这里我就能感觉到他们的脉搏加速。好。
爆能器到手了。
บอกแล้วว่า B ว่าตรงนี้มันบุกง่ายกว่านะท่านผู้ชมนะ บุกง่ายกว่าเยอะเลย ผม eco ละกันรอบนี้ กับซื้อ skill นะครับ
打 B 吧。
คอยเสริมเพื่อนเนาะ ต้องลงควันบัง
发射烟幕。燃烧弹。强化信标开启。
偷取视野，
爆能器已部署，还剩一名敌人。
蒙蔽他们。
ไปไปไปนู่นนู่นนู่นฮ่าฮ่าฮ่า
完美团灭。
เงี้ยล่ะไอ้หนู ตอนแม่งรถ13ตอนนั้นรอบนี้ต้องได้ขึ้นแล้ววะ
赛点。
把你们的装备都扔我实验室里，我来检修。
爆能器到手了。
มุดลงซ้ายหน่อยมุดลงซ้ายหน่อย
前往 A 区。
ผมอันนี้ก่อน skill วางแผนก่อนปึ๊บ1 2 3เอาเว้ย
咱们快着打，直接提速。
烟幕部署完毕。
侦查该区域。
燃烧弹。
เข้าเลยเข้าเลย เฮ้ยโหยแม่งลืมเช็คขวา
爆能器落在A 区，
เอา
人，守方获胜。
จบแล้ว
赛点。
หมดเลย
补充快上好子弹，
爆能器到手了，
ปืนกู
战斗又要开始了。
上子弹。
อะไรเพื่อนไปเลยเพื่อน
帮我买这个吗？
给 A 整点动静，然后咱们转 B 来。
บ่นอะไรวะไอ้เจ๊ก
我们侵略如火。
可以帮我买这个吗？
投放烟幕。
敌人已灭。
หัวหน้าครับ หัวหน้าครับยิงไม่โดน นี่เกมโคตรหมาเลยคนดู
A 直接给 B 直接给他大剑走。
下一个是谁？
ไปวางเพื่อน
扫描前方，换弹。
โอ้ยอีนี่แม่งเล่นอีนี่มันไก่กาอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
爆能器落在 B 区。
เฮ้ยได้อยู่เว้ยยิงมั่วแต่ก็ยิงโดนอยู่ เก็บไปวางสิ
最后一人，
เฮ้ยแล้วมันยืนอย่างนั้นทำไมวะน่ะ
还剩一名敌人。力挽狂澜。
เฮ้ย เริ่มจนแล้วคนดูตังค์ไม่มีแล้วตอนนี้
赛点。
仇恨，这还怎么能好好思考？
ผมสไนกระบอกเดียวอะสไนวัดใจเว้ย <coughs> อันนี้ต้องวางปิดมุมนี้ไว้ก่อนเลย
让他们走投无路。
投放烟幕。
扫描前方。
โอ้โห แม่งเยอะจัดอะมุมนี้
队长已消灭。
别挡我的路！
给你强化包。
ไปดักหลังก่อน
攻方重生点发现敌人。
สวย
爆能器已部署。
小心。
还剩一名敌人。
สวย เฮ้ย
边右边。
กลับไปเฝ้ากลับไปเฝ้า
锁定了。
เย้ หวานเจี๊ยบ หล่อดิ
攻方获胜。
โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวเกม Valorant Mobile นะท่านผู้ชมนะโหกูนึกว่าแรงจะ <laughs> นึกว่าแรงจะตกคนดูก็ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้พี่โก้ตะกอนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าหวานเจี๊ยบ